พุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภแล้วญาติโยมพร้อมกันสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุนิมนต์เจริญชัยมงคลคาถา นิมนต์เจริญชัยมงคลคาถา แต่บัดนี้ถือได้ว่าญาติโยมศรัทธาสาธุชนได้ พรั่งพร้อมน้อมจิตน้อมใจกันมาร่วมกันประกอบพิธี ในการเททองหล่อองค์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภในวาระที่เก้า ซึ่งเป็นวาระที่สิ้นสุดในการเททองหล่อองค์พระใหญ่ ที่ได้ตั้งสถิตประดิษฐานอย่างณวัดโกมุทพุทธรังสี พุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครในครั้งนี้ มหาบุญมหากุศลที่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ และคงได้เป็นความดีพอย้อนกลับไปให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขประสบแต่ความเจริญ ประสบแต่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมี ตลอดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนในวันนี้ท่านทั้งหลาย จะพร้อมใจกันเข้ามาสร้างมหาบุญใหญ่ ในพระพุทธศาสนา นะโดยการประกอบพิธีการเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระโกมุทพุทธาภิบาลในครั้งนี้ ถือได้ว่าวันนี้ได้ทำการเททองหล่อเป็นจำนวนถึงห้าส่วนด้วยกันนะวันนี้เป็นส่วนสุดเป็นเรียกว่าวาระที่เก้าสุดท้ายในการเททอง
ตาเต ปะทัก
ญาติโยมท่านใดมีทองคำนะท่านใดมีทองคำนะเตรียมนำทองคำมามาถวายในการเททองหล่อหลวงพ่อโกมุท สามารถที่จะมาร่วมกันนะมาร่วมกัน นำทองคำมาถวายให้กับพระเดชพระคุณพ่อพระครูโกมุทสิทธิการด็อกเตอร์ได้เลย นะ
สุชัย
ขอประชาสัมพันธ์ท่านเจ้าของรถโตโยต้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับขอให้ท่านขยับรถนะครับตอนนี้ รถพระมหาเถระพระสังฆาธิการออกไม่ได้นะครับทะเบียนหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับถ้าได้ยินเสียงนี้
ท่านเจ้าของรถหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ราชบุรีกรุณาขยับรถด้วย
ปะโม
แต่ท่านเจ้าของรถหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ราชบุรีกรุณาขยับรถด้วย
สุมังคลังสุปัปภา ตังสุโหติตังสุขันโน
แต่วันนี้เป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา
ม
เราได้มาร่วมกันสร้างมหาพุทธปฏิมากรอันศักดิ์สิทธิ์นะที่ได้มาสถิตประดิษฐานยังณอารามแห่งนี้ ดังมีชื่อว่าวัดโกมุทพุทธรังสี และมี เรียกว่าชื่อองค์พระพุทธปฏิมากรศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล และปราบมารประทานพรโชคลาภนะให้กับญาติโยมวันนี้จะได้เรียกว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพเคราะห์พยานอันตรายจะได้มาลายหายสิ้นออกไป นะ เนี่ยตอนนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ร่วมใจและตั้งใจตั้งแต่ต้นอันนี้ให้จบ ให้ครบถ้วนตั้งแต่วาระหนึ่งจนถึงวาระเก้าบางคนมาทุกวาระเลย
อปาราชิตา ลังเก
ตอนนี้ถือได้ว่า
สี เส
เราได้ทำการเททองหล่อจำนวนถึง
ทะเล
ห้าส่วนด้วยกันห้าชิ้นส่วน
เก สัพพพุทธานังอาคัปปัตโต ปะโมทติสุนัขทัตตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิตตังสัมมาจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิเท เตปทากินาปทากินัง วานาลาปันตันเทปทากิเน ชยันโต โอ ทิยาโมเลสกยานะ นันทิวันโน เอวังสวังวิจโย โหหิจยะสุจยมังคะเลอป
มันร้อนครับมันร้อน
รา จิตปัลลังเก สี เสปะ โตคะเลอภิเส สัพพพุทธานังอา ปันโต ปะโม ติสุนัขทัตตังสุ
เราเรียนเชิญ นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่สถานที่นะครับเดี๋ยวเราจะได้ น้อมส่งหลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์
ตอนนี้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ อาจารย์พระเดชพระคุณเจ้าคุณเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์องค์ประธานในพิธี รับน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ นะวัดโกมุทพุทธรังสีได้ประกอบมหาทานบารมีมหาบุญมหากุศลยิ่งใหญ่ นะวันนี้ญาติโยมรับน้ำพระพุทธมนต์นะจาก องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานในพิธีในการเททองหล่อองค์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภในวาระที่เก้าแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ทหาร
ญาติโยม รบกวนขอทางออกนะเออขอทางออกสักนิดหนึ่ง ขอทางออกให้กับญาติโยมตรงนี้หน่อย นะ ขอทางออกสักนิดตรงนี้นะเป็นการอำนวยความสะดวก เป็นการอำนวยความสะดวก